โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมา GCT Rider เออ เออ ตัดเบลเลอร์ งง งงสิ แต่กูจะงงยิ่งเกิดถ้าเกิดกูล้มเองตรงนี้ อ่าบอกเลยเฟี้ยวงอครับ แค่นี้หอบแดกแล้วครับ อ๋อสวยไหมล่ะทำแมวบอกเลย อ๋อ ไงล่ะ โอ้ เฟี้ยวเงาะฟองเงี้ยวจริงๆไป ลุยกัน เดี๋ยวลืมกระเป๋าตังค์ ชิบหาย จะแล้วแล้วกูจะออกจากบ้านเสือกลืมกระเป๋าตังค์ เรียกอีกคนในบ้าน เอากระเป๋าตังค์มาให้หน่อยลืม <laughs> กำกับ จ้า <laughs> จะออกทั้งทีเสือกลืมกระเป๋าตังค์กระเป๋าแบงค์ จะเลิกละกูเปิดคลิปด้วย สุดยอดสุดยอดเลยลูกพี่ อ่ะไป ลุย เชียงใหม่ บะหมี่ชามยักษ์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยดงแอร์ราย เราสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับกลับมากับผม GCT Rider โอ้ย let's go let's go ไปลุย วู้ฮู้ เฟี้ยวจริงบอกเลย แรงใช้ได้ ก็ไม่ได้แรงมากหรอกแต่ก็ สบายนะครับบอกเลยโซฟาเคลื่อนที่ และนี่ก็คือเจ้า Forza สามร้อยคันใหม่ของผมนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเลยได้เลยเอาใหม่ และนี่ก็คือสามร้อย และนี่ก็คือ Forza สามร้อยของผมเองนะครับผมที่ผมไปจัดมาใหม่สดๆร้อนๆเร็วๆเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมประมาณเท่าไหร่วะอาทิตย์กว่าๆได้นะครับถามว่าทำไมไม่เอา Forza สามสิบห้าหรือ แอล เอ ดี วี สามห้าศูนย์นะครับบอกเลยว่าเงินมันก็ถึงแหละครับคุณผู้ชมแต่คือผมก็อยากจะเก็บเงินไว้ให้เจ้าตัวเล็กของผมนะครับตอนนี้ผมมีลูกแล้วนะครับผมหากใครไม่รู้ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปเก่าๆที่ผมไปมอเตอร์โชว์ซึ่งผมเชื่อเลยว่าอาจจะมีหลายคนยังไม่ดูเพราะยอดวิวน้อยมาก ยอดวิวไม่ถึงพันแต่อาจจะมีคนรู้ไม่เยอะนะครับผมว่าผมมีลูกแล้วพอสังเกตจาก ท้องของน้องออมนั้น ป่องแล้วแต่ตอนนี้น้องได้คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะตั้งชื่อน้องว่าน้องสปายนะครับผมเราจะมีสองความหมายไว้ไปอธิบายทีหลังแล้วกันวันนี้เรามาเสริมรถใหม่กันก่อนนะฮะรถใหม่ของเราเป็นเจ้า Forza สามร้อยนะครับผมถามว่าทำไมถึงต้องเลือก Forza สามร้อยด้วยแน่นอนครับโซฟาเคลื่อนที่ใครๆก็ชอบนะครับผมก็ผมตัดสินใจแล้วว่า เออเนี่ยแหละน่าจะเป็นรถที่เหมาะกับเราที่สุดที่สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นขับใช้งานทั่วไปหรือจะออกเที่ยวหรือจะไปไหนก็ตามต่างๆนานานะฮะสตาร์ทไปจบง่ายสุดไม่จำเป็นต้องมานั่งเช็คนอนนู่นนี่นั่นสารพัดนะครับผมแล้วรถมันใช้ง่ายด้วยขี่สบายต่างหากแถมถังน้ำมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็พอดีแล้วเขาอาจจะค้านว่าทำไมไม่เอา X-Max นะฮะผมก็เคยขับแล้วเช่นกันนะฮะ X-Max ก็นะแรงกว่าด้วยอะไรต่างๆนานาหลายๆอย่างก็จะบอกว่าคันนี้สภาพนี้และในราคาที่เย้ายวนหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วเพราะว่าผมไปซื้อเองกับมือและได้ในราคาพิเศษบอกเลยว่าราคาคันนี้ที่สุดอะเพราะว่าของแต่งเขาก็สุดขนาดนี้ราคามันก็ต้องสุดเช่นกันใช่ไหมจะบอกเลยราคานี่น่าตกตกใจมากแต่ผมจะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> คันนี้ก็ได้มีการ modify ไปหลากหลายอย่างไว้เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูนะครับผมแต่บอกเลยว่าเจ้าของเก่านี่ใส่เต็มทุกชิ้นนะฮะแล้วสงสัยว่าทำไมเอ้ยฟี่ Forza หน้าปัดมันแปลกๆมันไม่เหมือนสามสิบห้ามันไม่เหมือนสามร้อยเลยแน่นอนนี่ก็เป็นหน้าปัด custom นะครับผมหน้าปัดแต่งนั่นเองนะครับผมหาได้ไว้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์เข้าไว้แถวๆนี้แล้วกันว่าเจ้าของเฟซที่เขาขายคือใครนะครับผมคือเขารับติดตั้งด้วยนะฮะแต่ตัวผมเองอะซื้อมาติดเองเนื่องจากว่าเขาไม่ได้เปิดร้านของเขาเลยเขาส่งมาเลยหรือมาติดตั้งเองติดตั้งไม่ยากครับผมนะแต่ขี้เกียจรื้อแล้ว <laughs> รื้อครั้งเดียวก็พอรื้อบ่อยเดี๋ยวข้างในมันจะเละเอา <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปทำงานแต่เช้านะครับเพราะเมื่อคืนก็นะทำงานจนดึกกว่าจะได้นอนโหวันจักรีแท้ๆจะได้หยุดทำงานจนตีสามเหนื่อยเหนื่อยที่จริงงานนะไม่ได้ทำหรอกช่วงกลางวันมาทำกลางคืน <laughs> และฉันมีเวลาแค่สองนาทีที่จะไปถึงสถานที่ทำงานบิดให้ตายก็ไม่ทัน <laughs> ขอนะพี่ขอนะขอนะขอนะโอเคขอบคุณครับไปเอา test อัตราเร่งกันเออ let's go หกสิบแล้วเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเก้าสิบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงหนึ่งร้อยแล้วนะผมรอบอยู่ที่หกพันห้าร้อยสิบรอบอยู่ที่หกพันเจ็ดร้อยดูสิร้อยยี่สิบเท่าไหร่ร้อยยี่สิบรอบอยู่ที่เจ็ดพันแล้วนะผมจะร้อยสามสิบแล้วจะร้อยสามสิบเปล่ารถอยู่ข้างหน้าเยอะโอ้โหเสียงลมนี่ดังสุดยอดเลยฟึบไปต่อด้านต่ออ่ะกลับขึ้นร้อยอีกแล้วครับร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยสิบแล้วร้อยสิบแล้วไงต่อแล้วไงต่อร้อยยี่สิบแล้วครับผมเบาบอกเลยแบบเนี้ยแป๊บแป๊บน้ำมันหมด <laughs> ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอเค พร้อมลุยต่อไปครับอยากความเร็วสามสิบนะฮะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะฮะ ร้อย ร้อยสิบละ ร้อยยี่ครับร้อยยี่ร้อยยี่เอาหมอบหน่อยหมอบหน่อยช่วยหน่อย ร้อยยี่แล้วไงร้อยยี่ไงร้อยสามนะครับ ยังไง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  จะถึงไหมจะถึงไหม อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง ร้อยสี่แล้วเบา สนุกเอาเรื่องอยู่นะฟอร์ซ่าบอกไว้ก่อนนะคันนี้ชามทำมาแล้วเฟืองท้ายก็ไล่มาแล้วด้วยนะครับผมแต่ไม่เขาไล่ใน step สายเที่ยวไม่ได้ไล่ใน step สายดันนะไม่รู้ดันหรือเปล่าแต่ก็นะเขาบอกเขาเน้นปลายไหลเขาไม่ได้เน้นอัตราเร่งต้นสักเท่าไหร่ก็ดีไหมครับไม่ค่อยเค้นเครื่องดีชอบเลขไมล์ก็จะเยอะหน่อยนะคันนี้ผมได้มาในตอนเลขไมล์ห้าหมื่นหกครับผม ชอบชอบรถไมล์เยอะนะเอาตรงเพราะว่ามันเป็นรถไมล์แท้และสภาพงามขนาดนี้เชื่อไหมเนี่ยสภาพดูไม่เหมือนห้าหมื่นหกนึกว่าสภาพหมื่นกิโล ไปเปิดไมล์ครั้งแรกดูก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> ไมล์ตั้งห้าหมื่นกว่า แต่เครื่องอะไรเขายังฟิตยังแน่นอยู่นะแค่รู้สึกว่าวาล์วดังนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวค่อยไปตั้งเอาไม่น่าเป็นไรหรอกถ้าปะเอาวาล์วมันวาล์วมันยันหรือว่าเอาซุกก็ค่อยบดวาล์วใหม่ก็ได้ลูกทรงลูกสูบหลวมก็เปลี่ยนใหม่แหวนหลวมก็เปลี่ยนใหม่พร้อมลูกสูบนะเพราะว่ามันเท่าไหร่พันกว่าบาทเองมั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าแบบว่าเบิกสูงก็น่าจะมีสองพันไม่มีปัญหาครับทุกปัญหามีย่อมมีทางออกดูชาแมนคิงมากไปเปล่า <laughs> น่าจะใช่ <laughs> เห็นขับมามหาลัยทางนี้นะฮะมหาลังสิตไม่ใช่แปลว่าผมกลับมาเรียนนะเพราะผมเรียนจบแล้วหลายคนจะยังไม่รู้ผมเรียนจบแล้วนะฮะ แล้วผมเองก็มาทำงานอยู่ที่มอรังสิตแล้วเช่นกัน นะ เออ วันนี้รถมันโล่งไงไม่รู้อ่ะ รถมันโล่งมากเลยถนนก็โล่ง โล่งผิดปกติปกติต้องมีรถดิ แต่อย่างว่ามาวันวันจักรีแล้วก็อีกสองวันก็หยุดแล้วก็อีกอาทิตย์หน้าก็เป็นแบบว่าสงกรานต์แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะหยุดยาวแล้วเนาะแต่อย่างพนักงานไม่หยุด พนักงานหยุดแค่วันจักรีแล้วก็ไปหยุดอีกที่สงกรานต์แล้ววันนี้เป็นเวรของผม ผมก็เลยต้องเข้ามานะฮะ ต้องเบานิดนึงฮะโช้คฟอร์ซ่าคันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งมาก พอโช้คหน้าเซ็ตโดยพี่ซานะครับผม set by ซา set by ซาเป็นคนเซ็ตโช้คคันนี้นะครับผมโช้คหลังเป็นของ Racing Boy ซึ่งไม่รู้ว่า เจ้าของเก่าแกไปติดตั้งที่ไหนนะครับ คร่าวๆนะครับมีคาร์บอนนิดหน่อยๆเครื่องยังฟิตอยู่นะคันนี้แต่ผมบอกเลยว่าผมลืมทำอะไรไปอย่างนานมาแล้วคุณจำทริปที่ผมไปไอ้นี่ได้ไหมทุกคนที่ผมไปประกอบคอมใหม่สามหมื่นบาทผมเคยพูดว่าผมจะรีวิวรถของคนคนหนึ่งที่รถเขาแบบว่าเป็นซากแล้วตอนนี้เขากลับมาเขากลับมาแล้วทุกคนเขา return กลับมาแล้วนั่นคือคุณอานนท์ของเรานั่นเองฮะคุณอานนท์ แซด แปดหรือคุณอานนท์ฟอร์ซ่าหรือคุณจะเรียกคุณอานนท์เวฟเวฟดันโลก็ได้ ซึ่งเวฟตอนนี้เขาได้ดันโลสมใจอยากแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไปรีวิวรถเขาสักทีแล้วเราก็ไม่ได้ทำไม่มีโอกาสได้ทำซีซั่นแฝดนะครับผม The แอล อี ดี กับบังลมนะฮะเป็นแฝดกันเลยบอกเลยเหมือนกันมากแถมมีพิซซ่าเหมือนกันเด็ก <laughs> ต่างเดียวคือสเต็ปเครื่องนะฮะ ได้พูดเลยบอกเลยว่าสเต็ปเขานี่สเต็ปของเวฟของคุณอานนท์นี่ถ้าพูดตรงๆฟอร์ซ่ามีหนาวนะ นะครับเพราะขนาดฟอร์ซ่าของผมนี่ยังรู้สึกว่าหนาวเลย <laughs> ที่ลองกันมา แล้วรถฉันไม่ใช่ฟอร์ซ่าเดิมรถฉันฟอร์ซ่าแบบว่าทำทำช่วงล่างทำอะไรหมดแล้วแต่แค่ไม่ได้ยุ่งกับเครื่องก็แค่นั้นเองอะโอ้โดน ฉันโดนฉันแบบว่านะเวฟคันนี้น่ากลัวมากเธอจะไปพูดเยอะทำให้คนสงสัย <laughs> ว้าวมหาลัย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะอยากจะกลับมาที่มหาลัย <laughs> มันคือแรงบันดาลใจฉันยอดเยี่ยม <laughs> เออข้ามก่อนไหมครับ ข้ามกันเลยครับเออ เชิญเลยครับคุณผู้หญิง <laughs> กูก็เปรียบซะกูก็ยังเป็นเหมือนโรคจิตคนเดิม <laughs> ที่ไหนได้ฮะก็เป็นเพื่อคอนเทนต์เพื่อให้คนดูนะครับผมคอนเซปต์ของเราจะต้องมีผู้หญิงในช่องนะ <laughs> ทุกวันเมียเมียก็จะฆ่ากูตายห่าแล้ว <laughs> เนี่ยเอามาถึงแล้ว ก็ผมเรียนจบที่ไหนผมก็ทำงานที่นั่นนะฮะ <laughs> คอนเซปต์ใหม่จบที่ไหนทำงานที่นั่นง่ายดีนี่เรามาถึงนะฮะอ่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe power slide เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยชอบกดไลค์แชร์กดแชร์โอเคกด subscribe ติดใจกดกระดิ่งให้ด้วยกุ้งกิ้งด้วยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปกันไว้เจอกันอีกที อี พี ต่อไปซึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ จุย แล้วจะเอา เข้าไม่ได้ไปเข้าหน้ากันเลยวะโธ่ <laughs> จะเจอกันไป See you จุงปุย บาย ขาขาถุยดีกว่ามัน ไปแล้ว ถึงที่ทำงานแล้ว